โอ้ยอยากจะกิน อยากจะกิน ฮิปโปอยากกินไอศครีมชื่นใจ ทำอย่างไรเนาะเงินพอซื้อได้ ต้องตัดสินใจดินสอกับไอศครีม จะทำไงดี คิดสิคิดสิ ผลไม้หลากสี ที่บ้านมีมากมาย ปอกส้มเขียวหวาน ใส่ถ้วยสวยใส แล้วนำไปใส่ไว้ในตู้เย็น ไอศกรีมผลไม้ทำได้ง่ายง่ายไม่ยากไม่เย็น ส่วนเงินนำไป ซื้อดินสอใหม่ ของใช้จำเป็น ฮิปโปคิดได้สุขใจเหลือเกิน ซื้อดินสอใหม่ สุขใจเหลือเกิน คิดประหยัดเงิน ไม่เขินไม่อาย ไอศกรีมจ้า คุณค่าเหลือหลาย ประหยัดมากมายทำง่ายทำกัน
รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บริษัท มีเดียแอนด์เทรนนิ่ง จำกัดด้วยนะครับ ช็อปสินค้าเพลินๆเพิ่มเติมได้ที่ TikTok Media Shop